ถ่านกระสอบละร้อย ทำไมมันถูกอย่างนี้ ถ่านกระสอบละร้อยอ่ะคุณผู้ชม นี่ดิฉันเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดแวะซื้อของข้างทางนะคะ ของดีบรบือ ราคาไม่แพง แต่ไปสอบถามราคากันว่าขายราคาเท่าไหร่พวงละเท่าไหร่นะคะ
เชิญค่ะ มาด้วยกันไหมคะ
โอ้โห
เลือกได้นะคะมีหลายอย่าง
นี่ถุงละร้อย
กระสอบละ
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าลูก
ใจดีนะคะเนาะ ได้ไหมค่ะ
หม้อไฟนี่ขายยังไงแม่คะ
สิบบาทจ้ะ
อ๋อ ขายเป็นโล ไม่ได้ขายเป็นพวง
พวงละโลเลย
อันนี้บ้านบ้านนี้ฉันเรียกบักแงวหรือว่าลิ้นจี่ป่านะคะ
อันนี้บัก
สามโลร้อยจ้ะ
ไฟรถเท่าไหร่คะ
นี่ก็จะมีมันแก้วด้วย
อันไหนดีจ้า
ได้ของบ้าน
ไอ้นี่ขายยังไงคะมันมัน
อันนี้สามกิโลร้อยค่ะ
สามกิโลร้อย ขุดมาเมื่อไหร่คะเนี่ย
อ่ามาส่งเมื่อวานนะคะ
กินได้นะ
เอาไม่ได้ปลูกเองเหรอ ขอรับมา
มันแก้วสามโลร้อยค่ะ
มะม่วงกิโลละห้าบาทเองเหรอ
ใช่ค่ะมะม่วงอ่า
มะม่วงวัดตัวเองค่ะมะม่วงสวน
มะม่วงบ้านค่ะ
ป๊าด
ของยายเอามาให้ขายค่ะ
นี่ถุงละร้อยค่ะหนูเอาเอามันแก้วให้พี่เขาโลนึง
อยู่แถวบ้านพี่กิโลแปดสิบอยู่นี่กิโลละห้าบาทห่างกันเยอะจัง
เอาแก้วโลนึง
พอดีเป็นของยายอะค่ะ
ขนุนกิโลละ ขนุนลูกละยี่สิบบาทโคตรถูกเลยอ่ะมะม่วงก็กิโลละห้าบาท
ขนุน
ฟักทองถุงละร้อยถุงใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าได้ตั้งเจ็ดลูก
อันนั้นเป็นของสวนทั้งหมดนะคะโซนนู้นของบ้านตัวเอง
จัดไปสามโลค่ะ
อันนี้สามโลนะคะ
ค่ะ เอาวันนี้สามโล
เราครึ่งก็ห้าสิบบาท แค่นั้น
ค่ะ อันนี้เมนูข้างทางนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เมนูข้างทางสองข้างทางนะคะ ของกินมีทุกสิ่งทุกอย่าง หมากพลูแคนตาลูปแตงโมส้มแตงไทย กล้วย มะพร้าวข้าวโพด หอมแดงกระเทียมมีครบนะคะ เขตสังขะสุรินทร์มีน้ำผึ้งป่านะคะ มีกระเทียมโทนนะคะ มีมะขามเปียกด้วยนะคะ ต้องมาที่นี่นะคะ อันนี้ศูนย์แตงโมนะคะ ราคาถูกๆกระสอบละร้อยได้ห้าลูกหกลูกเจ็ดลูกแล้วแต่ไซส์นะคะ อันนี้ก็มีพ่อค้ามารับไปขายต่อนะคะ รถกระบะที่จอดอยู่นี่นะคะ แล้วก็จะมีแตงโม แล้วก็จะมีแตงไทยนะคะ แถวนี้คือถิ่นสังขะนะคะ แตงโมแตงไทย มันแก้วนะคะ แล้วก็มีแคนตาลูปด้วย มีส้ม มีอ้อยนะคะ มีส้ม มีน้ำส้มคั้น มีสับปะรดสดๆจากสะจากไร่นะคะ ผ่านไปผ่านมาแถวเส้นเขตสังขะสุรินทร์นะคะ แวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าริมสองข้างทางได้นะคะ สดๆจากสวนราคาถูกๆจ้า จะซื้อไปทานเอง หรือจะซื้อไปฝากญาติพี่น้องก็ได้นะคะ ที่นี่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แวะมาซื้อแวะมาชมได้นะคะ ราคาไม่แพงคุณภาพดีทุกอย่างรับประกันคุณภาพเจ้าของช่องก็ซื้อแล้ว เกือบเต็มรถกระบะแล้ว กระเทียมกิโลละยี่สิบห้าบาท ราคานี้ถือว่าถูกมากนะคะ จะมีขายเป็นซุ้มเป็นแผงอยู่ตามสองข้างทางนะคะ ใครที่ขับรถผ่านมาแถวเขตสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ แวะซื้อแวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ด้วยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักมาก เว้นห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งล้านหนึ่งเมตรหนึ่งล้านหนึ่งเมตรหนึ่งล้านนะคะ เยอะมาก